เรื่องที่ คนเรามักจะสงสัยกันมากที่สุดก็คือในเรื่องของคำว่า ตื่นในฝัน ซึ่งในความหมายของทางฝรั่งเนี่ยก็คงจะเรียกว่า lucid dreaming ความหมายของคำว่าตื่นในฝันเนี่ยมันเป็นแค่โลกของจินตนาการ มันเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เราสามารถที่จะเข้าไปรู้ เหมือนกับมีสติ ที่ตื่นรู้ว่าในฝันนั้นนะมันมีอะไรปรากฏเกิดขึ้น แต่เพียงแต่ว่าคำหมายคำว่าตื่นในฝันเนี่ยมันยังมีคำว่าเหนือขึ้นไปกว่านั้นอีก ในความหมายของคำว่าเหนือขึ้นไปกว่าว่าตื่นในฝันเนี่ย มันมีอยู่อีกสิ่งหนึ่งก็เรียกว่าเป็นการถอดจิต เรื่องการถอดจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์ แล้วก็ เป็นสิ่งที่แบบถ้าคน ไม่เคยปฏิบัติในเรื่องของภาวนา แล้วก็เป็นคนที่ ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการปรับแต่งจิต ความหมายของคำคำว่าการปรับแต่งจิตเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนที่ภาวนาทั้งหลาย เพราะว่าถ้าหากว่าคนทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงคำว่าจิตจู่โจมในจิตนามธรรมจู่โจมนามธรรม มันก็เป็นลักษณะของคำว่าวิทยาศาสตร์ ทางนามธรรม ซึ่ง คนทุกๆคน แม้แต่คนเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ในการอธิบายในเรื่องของคำว่าภาวนาในการอธิบายคำว่าของเรื่องจิต คำพูดเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน กับคนที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาเลย กลับสามารถที่จะพูดตรงกันเหมือนกัน นั่นก็คือการทดลองการค้นคว้าในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ของรูปธรรม ก็ดีหรือว่าวิทยาศาสตร์นามธรรมก็ดีเนี่ย มันมีหลักการการทดลองการค้นคว้าการสร้าง เนื้องานในรายละเอียดต่างๆซึ่งสามารถทำให้ ค้นพบ วัตถุประสงค์ในสิ่งที่เรา ต้องการที่จะหาจุดมุ่งหมายในการงานนั้นๆ งานภาวนานั้นเป็นงานลักษณะของการ คำว่าเป็นลักษณะของการภาวนาชนิดหนึ่งคือเป็นการงานชนิดหนึ่ง ซึ่งงานภาวนาเนี่ยมันเป็นงานที่เรียกว่า คนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ฉลาด ความหมายของคำว่าฉลาดเนี่ยหมายถึงว่า คือฉลาดมีไหวพริบมีคนมีความสามารถที่จะแก้ไขในการงานแต่ละขณะแต่ละขณะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจิตจู่โจมในจิต มันต้องแก้ไขจิตแต่จิตแต่ละจิตแต่ละขณะแต่ละขณะอารมณ์แต่ละขณะที่จิตเข้าไปยึด ซึ่งลักษณะของ ผู้ที่ภาวนาเข้าไปรู้ในความจริงเนี่ยอย่างเช่นถ้าหากว่าเรานอน แล้วเราสามารถตื่นในฝันได้ เราจะรู้ว่าการตื่นในฝันเนี่ยมันยังไม่ครบองค์ประกอบในความเป็นจริง คือมันยังไม่ใช่เข้าไปสู่ในลักษณะของคำว่ามิติภพภูมิ มันเป็นลักษณะของคำว่าตื่นรู้ชัดเจนเหมือนนัก นักเขียนหนังสือ นักเขียนรูปภาพ ที่มีจินตนาการในการวาดภาพต่างๆ ซึ่งเขาสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ในจินตนาการนั้นนะอย่างชัดเจน การตื่นในฝันเนี่ยก็เป็นลักษณะเช่นเดียวกัน คือหมายถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยนอนหลับเข้าไปแล้วสามารถ เกิดสติ แต่เป็นสติที่ยังไม่ใช่เป็นลักษณะของว่าสติที่ตื่นรู้ในความเป็นจริงที่อย่างชัดเจน และก็ลุ่มลึก ดังนั้นคือตื่นในฝันเนี่ยจึงเป็นลักษณะของว่า มีอยู่ทุกๆที่ทุกๆคนเชื้อชาติ และก็มีอยู่ทั่วทั้งโลก ที่เคยมีประสบการณ์ในลักษณะของคำว่า lucid dreaming คือคำว่าตื่นในฝัน ซึ่งการตื่นในฝันเนี่ย ก็คือคนคนนั้นสามารถมอง เข้าไปในโลกแห่งความฝัน แต่มันสิ่งแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งเขาเรียกว่าสะดุด สะดุดซึ่งคือ อย่างตัวผมเองเนี่ย ถ้าบอกว่าตื่นในฝันได้ประมาณเท่าไหร่คงบอกว่านับไม่ถ้วน เพียงแต่ว่าคือการตื่นในฝันเนี่ยมันจะเห็นภาพในความฝันการรับรู้ ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสใดๆเนี่ยมันเหมือนกับว่า สามารถจะเข้าไปรับรู้ด้วยสติ แต่เพียงแต่ว่ามันยังไม่มีกำลัง เข้าไปรู้ในรายละเอียดต่างๆมันเหมือนกับจินตนาการเหมือนกับความคิดนึกเหมือนกับความฝันต่างๆที่เรามีอารมณ์ร่วมในเหตุการณ์นั้นๆแต่มันยังไม่ชัดเจน เพราะว่าภาพในฝันเนี่ย บางครั้งในขณะที่เราตื่นในฝัน กับคำว่าตื่นในมิติภพภูมิหนึ่งเนี่ย คือฝ่ายหนึ่งเป็นลักษณะคือผุดขึ้นปรากฏเกิดขึ้นในฝันเองโดยธรรมชาติ แล้วก็มีสติเข้าไปรู้ในเรื่องของความฝันแต่อีกฝ่ายหนึ่งคือคนที่ทำ สมาธิ โดยมีสติต่อเนื่องและก้าวเข้าไปสู่ในความเป็นลักษณะของมิติภพภูมินั้น มีความแตกต่างกันเยอะมาก สาเหตุที่เยอะมากก็คือฝ่ายหนึ่งที่ตื่นในฝันเนี่ยมักจะคิดว่าตัวเองเนี่ยเข้าไปในท่องในมิติภพ หรือเจตภูต ออกจากร่างกายไปท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆหรือการเข้าไปเห็น วิญญาณต่างๆภูตผีต่างๆเทพเทวาต่างๆหรือแม้แต่มิติโลกหรือสวรรค์หรือนรกต่างๆนั่นคือในลักษณะนั้นเนี่ย มันยังไม่ใช่เป็นลักษณะของคำว่าเข้าไปในท่องในมิติภพอย่างแท้จริง มันมีรายละเอียดในคำว่าตื่นในฝันและมีความรายละเอียดในคำว่า ผู้ที่ภาวนาเข้าไปสู่ในการถอดจิต มัน เยอะ เยอะขึ้นเยอะขึ้นจนถึงแบบ ที่ว่าตื่นในฝันเนี่ยมันจะเหมือนกับ ภาพมันจะเป็นเหมือนกับไม่สามารถจะรวบรวมเข้ามาเป็นช็อตๆเป็นภาพๆเหมือนในขณะที่ผมกำลังพูดอยู่ผมสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในรอบห้องผมได้เป็นปกติ ถ้าหากว่าเป็นลักษณะของคำว่าท่องไปโดยตื่นในฝัน ในขณะที่ผมมองไปรอบๆห้องเนี่ยมันจะไม่เป็นปกติ คือภาพมันจะไม่ต่อเนื่อง มันจะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นช็อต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 ซึ่งมันเป็นเหมือนกับว่าเราเห็นในมุมมองด้านเดียว มันไม่ใช่เป็นมิติที่แบบเปิดในมุมมองกว้างขวาง แต่มันเป็นลักษณะของจินตนาการในจุดแต่ละตำแหน่งแต่ละตำแหน่ง ที่มีความเคลื่อนไป การตื่นในฝันบางครั้งก็เหมือนกับว่าเราโดนถูกบังคับให้เคลื่อนเข้าไปในความฝัน ไม่สามารถที่จะบังคับได้ แต่บังคับบางครั้งเราสามารถที่จะบังคับ ในขณะที่เราตื่นในฝันได้โดยการวิ่ง โดยการเหาะ โดยการเข้าไปรู้ในรายละเอียด ไม่ว่าจะเป็นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส โดยมีสติตื่นรู้ในขณะนั้น แต่มีกำลังที่น้อยมาก ดังนั้นนั่นคือตื่นในฝันกับคำว่าการถอดจิตใกล้เคียงกันมาก ใกล้เคียงกันมากจนที่แบบว่าคนมักจะเข้าใจผิดว่าคนคนในขณะนั้นกำลังเข้าไปในท่องในมิติภพภูมิเจตวุฒิออกจากร่างกาย ซึ่งถ้าหากว่าถ้าท่านเข้าใจในเรื่องของคำว่าถอดจิต ในหลักของ ในฝ่ายของอภิธรรมแล้วเนี่ยจิตมันถอดไม่ได้ เหตุที่จิตมันถอดไม่ได้เพราะว่าจิตที่เกิดทาง อายตนะทางวิญญาณทางตาเนี่ย จิตมันเป็นธาตุรู้ชนิดหนึ่งมันเกิดที่เนี้ยมันก็ดับที่เนี้ย จิตมีเหตุเกิดและดับเพราะว่าจิตมันยกวิถีอารมณ์อยู่ตรงนี้ พอมันยกวิถีเสร็จปุ๊บพอมันดับไปถ้ามันไม่ยกวิถีมันก็เข้าสู่ภวังค์ พอเข้าสู่ภวังค์เสร็จแล้วเนี่ยถ้ามันยกวิถีขึ้นมาอีกมันก็เกิดทางตาจมูกลิ้นกายใจ จิตมันเกิดที่ไหนก็ดับที่นั่นจิตมันถอดไม่ได้ โดยหลักอภิธรรมเนี่ยพูดถูก แต่เพียงแต่ว่ามันจะมีอยู่อีกตัวหนึ่ง ความหมายของคำว่าก็เรียกว่ารูปละเอียด รูปละเอียดสร้างโดย จิตที่มีพลังอำนาจ สร้างรูปเหมือนกับผมกำลังส่องกระจกชนิดหนึ่ง ส่องกระจกขึ้นมาโดยเห็นตัวตนของผม เมื่อไหร่ก็ตามที่มีวิญญาณอายตนะ ปรากฏเกิดขึ้นคือมีรูปปรากฏเกิดขึ้น จิต สามารถเป็นธาตุรู้อารมณ์ในรูปอายตนะทั้งหกเหล่านั้นได้ ซึ่งมันเป็นเรื่องของคำว่าที่เรียกว่าการถอดจิต รายละเอียดของการถอดจิตมีเยอะครับ ผมขอ เป็นอธิบายในโอกาสหน้า สวัสดีครับ